ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็มีงานนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ลูกค้าขับเข้ามาที่ร้านนะครับ แจ้งว่ามีรีโมทนะครับ แต่ว่ากดล็อกไม่ได้นะครับ ประตูไม่ได้เสียนะครับ ก็คือปิดประตูสนิททุกบานนะครับ ประตูล็อกได้นะครับ ปิดได้ นะครับ เปิดได้ปิดได้ทุกบานนะครับ แต่ว่าเวลาที่ กดล็อกไปแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงว่า กรมันเด้งนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกแล้วนะครับ ประตูไม่ล็อกนะครับ ทุกบานเลยนะครับ กดล็อกแล้วนะครับ ประตูไม่ล็อกนะครับ อ่า อันนี้คือลูกค้าต้องการให้ช่างยศมาซ่อมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เดี๋ยวทดสอบข้างในให้ดูว่า อาการมันเป็นยังไงนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากดล็อกก่อนนะครับ นะครับ กดล็อกนะครับ มันเด้งนะครับ แล้วก็นะครับ กดล็อกจากด้านในนะครับ ก็เด้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ตอนที่เราบิดกุญแจนะครับ ตอนที่เราบิดกุญแจออนเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์นะครับ โชว์รูปไฟประตูนะครับ บอกว่าประตูเราเนี่ยปิดไม่สนิทนะครับ ทั้งๆที่ประตูเราปิดสนิททุกบานแล้วนะครับ แล้วก็ ประตูไม่ได้เสียนะครับ กลอนใช้ได้นะครับ กลอนลั่นทุกบานนะครับ เวลาเรากดล็อกนะครับ ถ้ากลอนเสียนะครับ เวลาเราล็อกมันจะไม่ทำงานนะครับ อ่า นะครับ นี่คืออาการก่อนที่ จะซ่อมนะครับ ลูกค้าต้องการให้เราซ่อมนะครับ ก็คือ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทำให้มันใช้ได้เหมือนเดิม ให้มันล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวช่างยศจะไล่ระบบไฟแล้วก็ เช็คดูว่ากล่อง บี ซี เอ็ม มีปัญหาไหมนะครับ กรอนมีปัญหาไหมนะครับ เช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว แก้ไขเสร็จยังไง เดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่า บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะครับ มีรีโมทล็อกไม่ได้ นะครับ ช่างยศจะซ่อมได้ไหมนะครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ อาการที่ว่า ล็อกไม่ได้นะครับ ล็อกไม่ได้ด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ประตู ล็อกอยู่นะครับ ล็อกได้ทุกบานนะครับ กดเปิดนะครับ เปิดได้ นะครับ กดล็อกครับ กดล็อกได้นะครับ กุญแจไขได้ปกตินะครับ ไขเปิดนะครับ ไขล็อก อ่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกดเซ็นทรัลล็อกด้านในกันครับ Mazda บี ที Pro ครับ มาด้วยอาการล็อกประตูไม่ได้นะครับ ตอนนี้ล็อกได้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบล็อกนะครับ กดล็อกได้นะครับ กรอนไม่เด้งแล้วนะครับ นี่ครับ ดึงไม่เปิดนะครับ กดเปิดได้ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Mazda บี ที Pro แล้วมีปัญหานะครับ อาการแบบนี้นะครับ ล็อกไม่ได้นะครับ ไฟประตูค้าง หรือว่าล็อกไม่ได้ แต่ไฟประตูไม่ค้างนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ช่างยศบริการนะครับ ซ่อมให้กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขโมยกันนะครับ กดล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าทำงานไหมนะครับ ถ้าเรา อ่า ตอนนี้ทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ ระบบอัลตราโซนิกนะครับ จับความเคลื่อนไหวในรถนะครับ ระบบทุกอย่างปกตินะครับ มีปัญหาเรื่องการล็อกไม่ได้โทรมาครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างยศด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าอ่ามีร้านที่สามารถซ่อมระบบแบบนี้ได้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยครับ ที่รับชมสวัสดีครับ